March Like der วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องราวมือใหม่สำหรับ การขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จากการที่ผมได้มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มานะครับ รุ่น Softail Low Rider นะครับ ตอนนี้เราก็เลยขาดอุปกรณ์ เราก็เลยสำคัญที่สุดในการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คืออันแรก หมวกกันน็อกใช่ไหมครับสำคัญมากๆ และถูกกฎจราจรด้วยถูกกฎหมายด้วยนะครับ เราก็ต้องมีหมวกกันน็อกและความปลอดภัยที่ขี่รถบิ๊กไบค์หรือว่าคันใหญ่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องมีถุงมือด้วยนะครับ ผมก็เลยไปเตรียมหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ดูจากเว็บไซต์บ้างดูจาก YouTube ดูจากการที่หลายๆคนไลค์นะครับ เราก็ไม่ได้โฆษณาอะไรจากเขานะครับ แต่เราแค่ว่าเออเราดูแล้วเรารู้สึกชอบ แล้วก็ราคาของหมวกกันน็อกรุ่นนี้ก็คือยี่ห้อเรียวนะครับ เป็นแบรนด์ไทยนะครับ รุ่น Storm Force นะครับ ก็เลยไปดูนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะครับ ก็ได้ราคาลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ผมก็เลยไปดูที่ร้าน สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ อยู่วงเวียนใหญ่ ก็ได้ได้ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นี้มาดูนะครับว่าหมวกกันน็อกเรียวรุ่น Storm Force เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ กล่องก็โอเคนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็หมวกก็จะมีถุงให้นะครับ ข้างในเนี่ยผมก็เลือกเป็นจริงๆมีหลายสีนะครับ แต่อันเนี้ยที่เลือกมาคือเป็นรุ่นสีดำเพราะว่าเราขี่ chopper เนาะ จะขี่แบบลายสวยๆงามๆมันก็ดูแบบเป็นรถสปอร์ตไป เราก็เลยเลือกเป็นรุ่นสีดำเงานะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีเปิดคางนะครับ สามารถเปิดคางได้ด้วย เอาไว้เวลาเราขี่ในเมืองหิวน้ำเราก็เปิดคางนะครับ ก็สวยงามดีนะครับนี่นะครับ ดูดูโดยรอบนะครับ อ่านะครับ ก็จะมีตัวด้านหน้าด้วยนี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวแว่นภายในด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แว่นภายในที่สามารถไว้กันแดดได้ด้วยอ่าก็สวยงามนะครับ แล้วเราก็เลยไม่เคยมีมอไซค์แบบ อ่าพูดง่ายๆคือไม่ได้มีมอไซค์ไม่เคยมีหมวกแบบนี้นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าไซส์หมวกเนี่ยที่เราใส่อะเป็นยังไงก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเป็นประสบการณ์นะครับ เราก็ใช้เชือกก็ได้นะครับ วัดเส้นรอบหัวเราเนี่ยครับว่ากี่เซนติเมตรนะครับ ของผมเนี่ยคือหัวผมเนี่ยเล็กมากเลย อยู่ที่ห้าสิบสองเซนนะครับ ไซส์เนี้ยคือไซส์ S ไซส์ S เนี่ยคืออยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกนะครับ มันก็ยังใหญ่อยู่แต่พอใส่แล้วเนี่ยโอ้มันพอดีมากๆเลยครับ ก็เลยเลือกเป็นรุ่นไซส์ S นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหัวใหญ่กว่านั้น ก็สามารถปรึกษาหรือว่าสอบถามที่ร้านเขาก็ได้นะครับ เขาก็จะมีคำตอบให้แน่รุ่นนี้ดีมากๆเลย อันนี้คือเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหมวกอีกทีเนาะ แล้วอีกอันนึงที่เราไปซื้อมาแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือนะครับ อันนี้ก็คือถุงมือธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าก็สามารถช่วย safety หรือว่าการขับขี่ที่ที่มั่นใจมากขึ้น แล้วก็อย่างเช่นช่วงนี้อากาศเย็นหรือว่า มีลมปะทะเนี่ยครับมันก็จะสามารถช่วย save มือของเราได้ด้วยก็จะมีการ์ดมีอะไรนะครับอันนี้ผมก็เลยเลือก ราคาที่ไม่ได้สูงมากครับก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็โอเคแต่มันมีนิดนึงเพราะเราไม่เคยใช้ถุงมือเนาะก็มีข้อแนะนำนิดนึงสำหรับเพื่อนๆนะครับว่า ใครที่ไม่เคยเลือกซื้อถุงมือเนี่ยผมก็เพิ่งเคยซื้อเหมือนกัน เขาบอกว่าการเลือกซื้อเนี่ยเวลาเลือกไซส์ของถุงมือนะครับเวลาเราใส่แล้วเนี่ยไม่ให้ กระชับหรือว่าแน่นเกินไป ให้เหลือบริเวณด้านปลายนิ้วนิดนึงนะครับเพราะว่าเราขับรถรถมีคลัตช์หรือว่าเบรกเนี่ยครับเวลาเรากำคันเร่ง หรือว่าเราเบรกไปเนี่ยบ่อยๆถ้าเราเอาแน่นเกินไปเนี่ย ที่ร้านเขาแนะนำนะครับเขาบอกว่าให้เหลือปลายนิ้วสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเรา บีบคันเร่งหรือว่าบีบเบรกบีบคลัตช์นะครับมันจะไม่ให้ปลายนิ้วเนี่ยเจ็บนี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับเผื่อไว้สำหรับ คนที่ดูไลฟ์นี้นะครับอาจจะลองไปเป็นพิจารณาดู ผมก็ไม่เคยซื้อนะครับนี่ก็ซื้อมาโอเคก็เลือกเป็นไซส์ L ก็พอดีนะครับก็สวยงามอยู่ ไอ้เพิ่งยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วน safety ตรงกาดตรงนี้นะครับเผื่อกรณีที่เราล้มหรือเราสไลด์ไปที่ถนนเนี่ยมันก็จะช่วย การกระแทกของ มือเราได้ด้วยนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่แพงกว่านี้ก็มีนะครับแล้วแต่ปัจจัยหรือว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนนะครับอันนี้เรามือใหม่เนาะเราก็เลยแบบลองซื้อนี่มาดูก่อนถ้าเรามี เงินมากขึ้นเราก็อาจจะซื้อไอ้ที่ที่มันแพงๆหน่อยอะไรนี้ก็ได้นะครับตรงนี้จำเป็นนะครับในการขับขี่มอเตอร์ไซค์มันต้องมีนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาอันนี้เราก็มาคุยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทางร้านนะครับที่เราไปซื้อหมวกเนี่ยเขาก็จะแถมโม่งให้ด้วยอ่านี่ก็จะมีโม่งเนาะเพราะว่าเราใส่โม่งเราจะช่วยปิดหน้าให้เราเอ่อ เวลาเราใส่ หมวกใส่อะไรเงี้ยมันก็จะให้ผมไม่มาบังตานะครับ อ่านี้หมวกที่เขาแถมมานะครับแต่นี่คือนี่หมวกผมเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับว่าหมวก เรียวรุ่น Storm Force นี่เป็นยังไงเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ใส่โม่งก่อนนะครับนี่ผมเป็นคนใส่แว่นนะ รุ่นนี้ก็สามารถเหมาะสำหรับคนที่ใส่แว่นด้วยนะครับ อ่ามาดูกัน ว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ นี่เราเก็บผมกันนะครับ เราไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเขานะครับแต่เรารู้สึกว่าเออเราซื้อมาแล้วเราก็เลยอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆดูว่ามือใหม่เนาะหัดขับเป็นไง อ่าหมวกที่เปิดคางได้นะครับแนะนำเวลาใส่ก็คือให้เราเปิดคางไปก่อน นะครับ แล้วเราก็ดึงดึงไปเลยนะครับแหงนหน้านิดนึงครับแล้วก็ใส่ไปเลยแหมพอดีไหมครับโอเคเลยนะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นแบบ ล็อกแบบเป็นคลิปล็อกนะครับเป็นคลิปล็อกอ่า พวกนี้อะไรมีนะครับเขาบอกทางร้านมีบริการให้นะครับ ได้นะครับ พอดีเลยนะครับไซส์ S สำหรับคนที่หัวใหญ่กว่าผมก็อาจจะเป็นไซส์ M หรือไซส์ L ก็จะมีไซส์นะครับ ลองดูอ่านี่เราลองปิดนะครับปิดคาง อ่าสวยงามนะครับได้ยินเสียงนะครับพอที พูดในนี้อาจจะเพื่อนอาจจะได้ยินเบาๆนะครับ อ่าให้ดูครับโดยรวมโดยรวม ยังไงครับดีไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะโอ้ นี่นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเราขับ ทัวริงนะครับเราก็จะมีตัวนี้เขาจะมีแว่นให้ด้วยนะครับ แว่นกันแดดเห็นไหมอ่าด้านหน้าเลยเนี่ยครับ โอ้ดีมากๆเลยนะครับก็ เปิดปากนิดนึงเนาะจะได้ยินเสียงนะครับอ่าก็จะมีแว่นเห็นครับเปิดด้านข้างนี้มีแว่นใส่อ่า ก็เหมาะสำหรับที่เราวิ่งในเมืองนะครับ ด้วย อ่าตอนนี้มาดูนะครับ พอเราใส่อย่างนี้แล้ว เราเป็นคนใส่แว่นเนาะลองดูวิธีการใส่แว่นนะครับ อ่าใส่แว่นก็ใส่แว่นได้ง่ายครับ ได้ง่ายมากเลย อ่าเปิดหน้านิดนึงเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงครับ ใส่แว่นนะครับโอเคเลยครับใส่แว่นได้ง่ายมาก แล้วก็ดึงลงได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับสวยงาม น้ำหนักก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าไม่หนักมากครับ อยู่ประมาณก็ก็ไม่หนักนะครับเบาอยู่นะครับโอเค เห็นไหมครับแล้วเปิดแว่นกันแดดนะครับเราใส่แว่นอยู่เปิดแว่นกันแดด เปิดได้นะครับ อ้าวเปิดไงครับโอเค เดี๋ยว มือใหม่นะครับเราก็เลยไม่รู้ว่า เปิดง่ายนี่นะครับ ด้านลงนี่อ่านะครับ ไม่ชนแว่นด้านในนะครับแว่นกันแดดของเขาที่ให้มาก็ขนาดผมใส่แว่นใหญ่นะครับก็ก็ยังใช้ได้อยู่ อ่าลองเปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดแว่นลงมา นี่เห็นไหมครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแบบ ถ้าเราขับไปนี่คง บังแดดได้ดีนะครับก็โอเคเลยนะครับอยากให้เพื่อนลองไปดูกัน โอเคอันนี้ถอดเห็นไหมครับเราถอดปุ๊บ ไม่ต้องถอดแว่นก็ได้เปิดคางก็ สามารถดึงหมวกออกได้เลยโอเคเยี่ยมเลยนะครับอันนี้เป็นสีดำเงานะครับของเขาก็จะมีหลายๆสีนะครับ ลองให้ทุกคนลองไปเลือกดูนะครับว่าชอบสีไหนก็เลือกได้เลย แต่ถ้าเป็นสีล้วนก็ราคาจะอยู่ที่ สอง สองพันหก นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าลองไปสอบถามที่ร้านหรือว่าที่ร้านไหนมีก็ลองดูราคาอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆลองดูนะครับ เรียวนะครับแบรนด์เรียวรุ่น Storm Force นะครับ โอเคเลยนะครับรูปทรงสวยงาม อ่า โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไงแล้วเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าเราใส่อันเนี้ย แล้วเราขี่มอไซค์ฮาร์เลย์ไปทำงานแล้ว หรือว่าใช้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นไงบ้างในเมืองนะครับฝากไว้นะครับก็ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับน้องใหม่นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ